สวัสดีครับวัยรุ่นทุกท่านครับ วันนี้ครับมีแผ่นรองเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ X-raypad ครับ Aqua Control Plus V2 ครับ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าแบรนด์ X-raypad เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นรองเมาส์มากๆนะครับเขามีหลายรุ่นหลายตัวมากๆนะครับแล้วก็ร้าน MiceMod เนี่ยนำแผ่นรองเมาส์จากแบรนด์ X-raypad เข้ามาขายหลายรุ่นมาก ตัวนี้ครับเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับมาในโทนสีเหลืองครับแล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกครับจุดเด่นของรุ่นนี้คือมีหลายไซส์ให้เลือกทั้งแบบเป็นไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็เป็นไซส์แนวนอนแล้วก็เป็นไซส์แบบยาวๆไว้ปูเต็มโต๊ะเลย อีกหนึ่งจุดเด่นครับคือเขามีราคาที่ไม่แพงครับเป็นแผ่น uncoat คุณภาพสูงมากๆ แล้วก็มีราคาแค่ประมาณหลักพันต้นๆครับตามขนาดไซส์เนาะคลิปวันนี้ครับจะรีวิวสั้นๆให้ดูแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรดีครับ ขอเชิญพบกับรีวิว X-raypad Aqua Control Plus V2 ครับ มีไม่บ่อยนะครับที่เราจะเจอแผ่นรองเมาส์ในโทนสีเหลืองนะครับ ซึ่งเขาจะมาในกล่องแบบเป็นกล่องบล็อกยาวๆแบบนี้นะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะม้วนนะครับ เพราะว่าเขาใช้ พื้นยางตัวใหม่ล่าสุดครับ มันจะมีความนิ่มกว่าเดิม พอมันมีความนิ่มกว่าเดิมครับ เวลากางเนี่ยตัวแผ่นรองเมาส์มันจะไม่ม้วนนะครับเอาจริงๆนะผมแกะออกมาจากกล่องมันก็ม้วนแหละ แต่แค่มันจะมีการคลายตัวที่แป๊บเดียวอ่ะก็คือวางไว้บนพื้นเรียบๆแป๊บเดียวมันก็จะราบเรียบสนิทเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นรองเมาส์ค่อนข้างมีน้ำหนัก พอมีน้ำหนักเนี่ยมันก็จะมีการทิ้งตัว มีการแบบแนบไปกับโต๊ะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแผ่นรองเมาส์มันจะม้วนเท่าไหร่ครับ คือมันม้วนแหละ แต่มันจะคืนตัวได้ไวครับ อย่างที่ผมบอกครับจุดเด่นคือเขามีหลายไซส์ให้เลือกนะครับ ก็จะมี 450คูณ400 มิลนะครับ แล้วก็หนา 4 มิลนะครับ ราคาอยู่ที่ 990 บาท ถูกมาก ไม่ถึงพันนะ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นไซส์ใหม่นะครับ เป็นไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ 500คูณ500 มิลนะครับ อยู่ที่ 1,290 บาทครับ ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โต๊ะอีเกียแบบผมเนี่ยก็ค่อนข้างเต็มโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไซส์สุดท้ายครับ 900คูณ400 มิลนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,390 บาท อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นไซส์ใหญ่แบบไซส์แบบปูโต๊ะยาวอ่ะ ราคาประมาณ 1,390 ถือว่าโอเคมากๆสำหรับราคาครับคือไอ้เจ้า Aqua Control Plus เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ พวก Pro valorant เนี่ยในเกาหลีเนี่ยใช้เยอะมากๆ แล้วก็ทาง X-raypad เขาก็นำรุ่นนี้นะครับมาปรับปรุงบางจุดนะครับ แล้วก็ทำเป็นเวอร์ชัน V2 ครับ ตัวนี้นะครับพื้นผิวครับเป็นพื้นผิวสากนะครับ เอามือลูบจะได้รู้สึกถึงความสากนะครับ ไม่ใช่ผิวเรียบนะครับ ตัวนี้ครับเป็นผิวสากก็จริงนะครับ แต่มันไม่ใช่สากที่ระคายเคืองอ่ะ เวลาเอามือลูบก็ยังรู้สึก ลื่นๆอยู่ มันไม่ได้แบบรู้สึกรำคาญอ่ะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะ ไม่รู้สึกรำคาญเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของพื้นผิวตรงนี้ผมให้ผ่านเลย จุดเด่นของความที่เป็นผิวสากครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีแรงแบบเวลาเราเลื่อนเมาส์อ่ะจาก0ถึง100อ่ะแบบเวลาเราจะเริ่มเคลื่อนตัวเมาส์อ่ะยิ่งผิวสากเท่าไหร่มันจะทำให้เคลื่อนตัวเมาส์ได้ง่ายมากขึ้น พูดง่ายๆคือตัวเมาส์มันจะไม่หนืดนะครับ เวลาเราจะเล็งแบบ micro adjustment อ่ะคือแบบค่อยๆเลื่อนเป้าเล็กๆอ่ะขยับเมาส์เล็กๆอ่ะตัวนี้ทำได้ง่ายมากเพราะว่าพื้นผิวมันสากนะครับพื้นยางด้านหลังครับเป็นยางแบบใหม่นะครับเป็นยางสีเหลืองเลยไม่ใช่สีดำแล้วนะครับแล้วก็ ความนิ่มเนี่ยเท่าที่ผมทดสอบนะผมให้ความนิ่มอยู่ที่ soft นะคือมันไม่ใช่ mid แล้วก็ไม่ใช่ X soft อ่ะคือเวลากดก็ยังรู้สึกถึงความนิ่มอยู่แต่แบบไม่ได้ยวบอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้ยวบเท่าไหร่นะส่วนเรื่องการเย็บขอบครับก็ไม่ต้องห่วงครับ X-raypad ขึ้นชื่อในเรื่องของงานประกอบอยู่แล้วครับตัวขอบเนี่ยมีความเล็กมากนะครับแล้วก็อยู่ในระดับเดียวกับตัวแผ่นรองเมาส์เลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับตามข้อมูลจากเว็บของ X-raypad นะครับตัวเนี้ยครับ speed เนี่ยมันจะอยู่ในแนวแบบมีความกลางๆอยู่นะครับไม่ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยมันจะอยู่ใน tier กลางๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นกราฟข้อมูลในเว็บของ X-raypad นะครับมีเรื่องของความ control ความ glide การ flick นะครับซึ่งเอาจริงๆค่าพวกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นตารางแผ่นรองเมาส์ทั้งหมดในร้าน MiceMod ที่ MiceMod เขาได้วางขายนะครับเจ้า Aqua Control Plus V2 เนี่ยจะอยู่ตรงช่วงกลางๆเลยครับเพราะฉะนั้นตัวแผ่นรองเมาส์ตรงนี้มันมีความ balance นะครับเล่นช้าก็ได้เล่นเร็วก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นการเทียบความเร็วนะครับที่ผมลองเอาแผ่นรองเมาส์ ที่มีในบ้านของผมนะครับมาลอง test ดูนะครับบางตัวนะครับก็ความเร็วประมาณนี้นะครับถ้าจะให้ผมแสดงความคิดเห็นนะความเร็วตัวนี้จาก0ถึง10นะครับ0ช้าสุด10เร็วสุดนะครับผมให้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ6เต็ม10แล้วกันคือมันมีความ balance แต่ balance ไปทางเร็วนะครับคิดว่า6เต็ม10น่าจะเหมาะกับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ที่สำคัญครับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เป็นแบบ uncoat นะครับเรื่องของอุณหภูมิไม่มีผลต่อความเร็วของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับแล้วก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับความรู้สึกในการใช้งานครับผมมองว่าไอ้เจ้า Aqua Control Plus V2 เนี่ยมันเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะคือเพื่อนๆควรจะมีติดบ้านไว้บ้านละ1แผ่นนะคือมันไม่ว่าเราจะคิดอะไรไม่ออกเราก็แค่หยิบไอ้ตัวเนี้ยมาเล่นนะเพราะว่าด้วยความ balance ของมันเนี่ยแหละความกลางๆเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ทุกแนวผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะต้องการแผ่นประมาณเนี่ยส่วนค่าอื่นๆนะครับเช่นเรื่องของ stopping power เอาตรงๆมันก็สู้พวกแผ่นเรียบๆไม่ได้สู้แผ่นพวกสาย control จ๋าๆไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่ามันมีแรงหยุดไหมผมตอบเลยว่ามีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดตีสัก0ถึง10นะครับ10หยุดได้เร็วสุดตัวนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ4เต็ม10แล้วกันค่าพลังการหยุดนะเพราะว่าด้วยความที่ผิวมันสากนั่นแหละพอผิวสากมันก็อาจจะแบบหยุดได้ดีไม่เท่าพวกแผ่นเรียบๆเท่าไหร่นะครับประมาณนี้แต่โดยส่วนตัวนะเอาไปเล่น valorant มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำงานได้ดีครับควบคุมเป้าได้ดีนะครับหยุดได้ดีนะครับแล้วก็มันจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดก็น่าจะเป็นพวก overwatch2 พวก Apex นะครับพวก Delta Force ที่ตอนนี้เพิ่งเปิดให้เล่นแล้วนะครับคิดว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกยังยืนยันนะมันควรจะเป็นแผ่นสามัญประจำบ้านแล้วก็ทุกคนควรจะมีอะไรประมาณนี้ติดบ้านไว้นะครับที่สำคัญครับมีให้เลือกถึง3ไซส์นะครับไซส์ที่ผมรีวิวนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะมีความใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีไซส์ 2XL ด้วยค่อนข้างใหญ่พอสมควรที่สำคัญครับราคาถูกมากๆนะครับสิ่งนี้ผมว้าวพอสมควรเลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นสีเหลืองครับก็ถ้ามันเลอะก็อาจจะมองเห็นง่ายนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นสีที่ค่อนข้างแปลกพอสมควรไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่ทำแผ่นรองเมาส์สีเหลืองนะครับคิดว่าค่อนข้างจี๊ดแล้วก็สวยพอสมควรครับยังไงลองเข้าไปดูที่ร้าน MiceMod แล้วกันผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆถือว่าเป็นแผ่นรองเมาส์1ตัวส่งท้ายปีที่น่าซื้อน่าสะสมน่าใช้มากๆครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ